ชีวิตคนทำงานนะเว้ย เวลาที่เจอใครทำผิดอย่าไปต่อว่าต่อหน้า แต่จงเอามาคุยกันเนี่ยหลังจากที่จบโปรเจกต์นั้นแล้ว มีคนคนหนึงเนี่ยทำงานผิดพลาด คือควรจะเก็บเงินได้อะเป็นล้าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาทำเม็ดเงินนั้นอะหลุดลอยไป เอาจริงๆวันนั้นพี่โกรธมากเลยนะ ยอดเป็นล้านอะจำได้เลยพี่เสียเวลาอยู่ประมาณ 2-3 วันในการวิ่งไล่เก็บเงินลูกค้าเนี่ยให้ครบทุกคนคำถามคือณวินาทีนั้นถ้าพี่ด่าเขาไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้น คนผิดอ่ะเขารู้สึกแย่อยู่แล้ว ถ้าพี่ยิ่งไปด่าเขาตอนนั้นอ่ะเขาก็จะยิ่งรู้สึกดิ่งดาวนึกออกไหมแต่มันก็มีนะบางคนที่แบบผิดแล้วแม่งไม่รู้ตัว อันเนี้ยมันเลยต้องมีการนั่ง feedback กันหลังจากจบโปรเจกต์ เฮ้ย ใครยังทำอะไรไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น production ผลิตของมาเสร็จปุ๊บเซลล์ไม่เอาไปขาย production ผลิตมาปุ๊บเซลล์เอาไปขายและ customer service ไม่ทำงานให้ดี เกิดอะไรขึ้น ลูกค้าใช้ของไม่เป็น ไม่เกิดการซื้อซ้ำสิ่งที่พี่กำลังจะบอกกับทุกคนคือสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วว่าผิดอ่ะแล้วมันโดนด่าซ้ำอ่ะมันเจ็บพี่เข้าใจ แต่วันนี้เราต้องไม่ลืมนะว่าเวลาที่เราผิดอ่ะเราก็ต้องยืดอกรับและ